สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง เจเจ สิงหราอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำ หูหิ้วลำโพงนะครับ ตอนที่เกิดไป เมื่อตอนแรกนะครับ ว่า หูหิ้วนี้มันทำยังไงนะครับ เดี๋ยววิธีแรกเราก็จะมาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ อย่างแรกก็ต้องมีลำโพงนะครับ อย่างที่สองนะครับ เข็มขัดก็ได้ครับ เข็มขัด ที่เรา คาดกันนะครับ จะมีรูปเสือ เข็มขัดคนเอาผู้ใหญ่หรือเข็มขัดเด็กก็ได้นะครับ นักเรียนก็ได้เหมือนกันที่แบบว่ามันไม่กรอบหรือว่ามันไม่หักเกินไปนะครับ เราก็ใช้เข็มขัดอันนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ อย่างที่สามก็จะมีน็อตนะครับน็อตสองตัวนะครับ ก็จะเป็นน็อตแบบเดี๋ยวไขมาให้ดูก็ได้ครับ ก็เป็นน็อตแบบไหนอุปกรณ์ที่สี่นะครับ ก็จะเป็นไขควงขนาดแบบไหนก็ได้ครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอไขมาก่อนนะครับว่า น็อตของเราจะเป็นน็อตแบบไหนนะครับ อันนี้คือไขออกนะครับ แต่ว่าถ้าไขเยอะๆนะครับ มันจะรูมันจะใหญ่แล้วมันจะเกลียวได้นะครับ ดูเอาน็อตก่อนนะครับว่า น็อตจะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อันสั้นๆนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวดูใกล้ๆใกล้ๆอุ้ย เห็นไหมก็จะเป็นน็อตแบบนี้นะครับ ขอให้ไขได้นะครับ ให้เป็น ไขควงสี่แฉกเข้าได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ข้างบนก็จะมีฝุ่นหน่อยเนาะก็ไม่เป็นไรไม่ได้ เช็คเลย ส่วน เราก็ไม่ได้ขันแน่นนะครับ เราขันให้พออยู่ตัวก็ พอแล้ว แต่ว่าใครจะขันแน่นๆก็ไม่ว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็วางไว้ในห้องไม่ได้หิ้วไปไหนช่วงนี้โควิดกะว่า ก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้า ก่อนโควิดเราเคยไปเที่ยวทะเลเราเคยเห็นบอกว่า พวกเพื่อนๆหรือพี่ๆหรือลุงเรานะครับ ก็จะถือลำโพงเป็นลำโพงบลูทูธเลยนะครับ ก็จะมีที่หิ้ว แล้วเราก็จะมีลำโพงอยู่นะครับ ก็จะเป็นเสียงมันก็ดี แหละ เราก็กะว่าจะถือไป เผื่อไปเที่ยวทะเลอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ มาเช็คดูว่าจะทำยังไงนะครับก็ไป เอะองที่เข็มขัดนะครับ เมื่อก่อน นักเรียนนะครับจะมีเข็มขัดของนักเรียนลูกเสือหรือเข็มขัดทั่วไปนะครับที่เอาไว้คาดกับหูกางเกงนะครับก็จะไปเจออันนี้มาก็ไปหยิบมานะครับก็เลือกอันที่ไม่กรอบนะครับขอให้แบบว่ามันไม่บาดมือหรือไม่มีเสี้ยงมาตามมือนะครับขอให้ประมาณนี้แล้วกันอย่างแรกนะครับเราก็เอาผ้าชุบน้ำหรือผ้าแห้งๆก็ได้นะครับ มาเช็คที่บริเวณเข็มขัดนะครับแล้วก็ ตัดให้เข้ากับเข็มให้เข้ากับลำโพงนะครับว่าจะเอาขนาดประมาณไหนและก็เจาะรูให้มันออกมา อย่างแรกนะครับก็จะ เป็นเข็มขัดนะครับก็ใช้ครีมอัดก็ได้กรรไกรก็ได้นะครับก็เอาแบบว่าที่มันไม่กรอบนะครับเอาให้มัน ไม่หักง่ายนะครับ อย่างแรกนะครับก็ เพียงไอ้เนี่ย ถ้าเข็มขัดเขาจะมีเครื่องเจาะใช่ไหมครับจะมีเครื่องเจาะเป็นรูเข็มขัดใช่ไหมแต่อันเนี้ยผมไม่มีเครื่องเจาะผมก็เลยใช้อาปูอะครับอาปูกับค้อนเนี่ย อาปูอันนี้ เลยที่ให้รูอันแรกนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับก็จะเป็น อาปูประมาณนี้ ก็เอาที่เอาวางไปที่รูเข็มขัดวางลงไปก็เอาค้อนออกนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับ มันทำเองได้โดยใช้อันเนี้ยจิ้มเข้าไปแล้วก็ทะลุเลยนะครับ แต่ว่า อย่าแบบเอาให้มันอยู่เอาไว้ก่อนนะครับไม่ใช่แบบว่าเจาะให้มันทะลุทีเดียวเลยครับเพราะว่าครับ คุณ รูอาจจะเกลียวได้นะครับอาจจะแบบว่ารูใหญ่ได้นะครับมันก็จะแบบว่าเกลียวไปเลยนะครับมันก็จะหลุดง่ายนะครับเจาะลงไปนะครับให้มันอยู่เอาไว้นะครับอย่าเจาะให้มันลงฟึบไปเลยนะครับไม่ดีครับรูมันจะใหญ่แล้วเราก็ใช้มือเราเนี่ยหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนมันสุดนะครับหรือว่าใช้ไขควงก็ได้ก็ไม่ว่ากันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ใส่ไปลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับเราก็ขันเข้าไปหรือเบียดเข้าไปให้แน่นนะครับให้มันสุด อันนี้ผมเจาะไปแล้วนะครับ แล้วก็วัดให้ดีนะครับ ว่าเราจะ เอาถึงไหนนะครับเราก็ ตรงเนี้ยมันจะมีรูมาให้อยู่แล้ว เขาจะทำมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอขันเข้าไปนะครับ แล้วมัน รูมันใหญ่ขึ้นน็อตมันก็เกลียวนะครับ เราก็เลยต้องเจาะแล้วทีเนี้ยรูที่เขาให้มา มันก็เบี้ยวนะครับ มันก็ไม่ตรงกันนะครับ เราก็มาเจาะใหม่นะครับ โดยที่เอา น็อตอันนี้นะครับ เจาะวางเข้าไปเหมือนเข็มขัดเลยครับ วางเข้าไปแล้วก็ เจาะมันนะครับ
นั่นแน่
แล้วก็หาค้อนนะครับ
นั่นแน
มาทุบให้มันลงนะครับ
่ไปไหนจ๊ะ
ให้มันอยู่เอาวางนะครับ แล้วก็เอาไขควงขันลงไปนะครับ อย่าทุบทีเดียวให้มันลงไปนะครับ เพราะว่า รูอาจจะเกลียวมันอาจจะหวานหรือจะเกลียวได้นะครับ เราก็เอาค้อน ออกลงไปให้มันอยู่เอาวางนะครับ ให้มันอยู่ได้แล้วก็เอาไขควงขันลงไปนะครับ เนี่ยเหมือนประมาณนี้นะครับ ให้มันอยู่ประมาณแบบว่า ให้น็อตมันไม่ล้มอะครับ คือไม่ให้มันหลวมอะครับ ให้ทุบลงไปแล้วมันอยู่กับไม้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไขควงอะขันลงไปให้มันแน่นนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ทั้งสองด้านรับรองเลยครับว่าแน่นวัดได้เท่ากันนะครับ ถ้าวัดไม่เท่ากันก็
ไปหาเก่ง
อาจจะเบี้ยวแล้วมันจะถือแบบว่าไม่ตรงกันนะครับ ก็ เอาไขควงขันลงไปนะครับ ไขควงเป็นไขควงขนาดแบบไหนนะครับ ก็ได้นะครับ ขอให้เป็น4แฉกนะครับ แล้วก็ขันลงไปนะครับ ขันให้มันแน่นนะ ถ้าขันไม่แน่นอาจจะหลุดได้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีของผมนะครับ ใครอยากเอาไปใช้ก็ลองดูกันนะครับ
จ้ะ
เราก็ไขไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะสุดนะครับ แต่ว่าไอ้รูอันนี้มันจะเกลียวนะครับ ถ้ามากับเขา มันจะ บางทีเราไขมากๆมันก็จะเกลียวนะ ใช่ปะ เราก็ไขให้มันแน่นเลยนะครับ ให้มันอยู่นะครับ ก็แล้วก็ครับ